สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Anything I Do นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโมเดลรถเหล็ก Hotwheels นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นมือหนึ่งทุกคันนะครับ ก็เป็นการรีวิวในแพ็ค แต่ว่าผมจะไม่แกะนะครับ จะให้ดูแต่มันอยู่ในนี้นะครับผม แต่ละคันผมก็ขอบอกราคาก่อนนะครับ สั่งใน Shopee เมื่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วตกมาคันละไม่เกิน สี่สิบ บาทนะครับ ประมาณ สามสิบห้า บาท ไม่ก็ สามสิบ บาทนะครับ คันแรกมีชื่อว่า Hotwheels Kick Cart นะครับ อันนี้ก็เป็นรถแนวการ์ตูนนะครับ คะแนนก็ สองเต็มห้านะครับ อันนี้เขียนว่า เอช ดับเบิลยู Right On นะครับ ดูด้านหลังนะครับ มันก็จะเป็นน่าจะเป็นข้อมูลรถนะครับตรงนี้ เราก็ไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับ คันนี้ก็เป็น Hotwheels High Beam นะครับท่านผู้ชม สีชมพูสวยนะครับ ทรงมัน อันนี้คะแนนก็ ห้า เต็ม สิบ นะครับ นี่น่าจะเป็นเป็นห่วงห่วงนี้ เขียนว่าโตเกียว สองพันยี่สิบ นะครับ มันเป็นรถลายกีฬานะครับท่านผู้ชม เหมือนโปรโมทนะครับ เขียนว่า อาร์ติกยิมนาสติกนะครับ ยิมนายิมนาสติกโตเกียว สองพันยี่สิบ นะครับ รถนี้ก็น่าจะเป็นรถแนวการ์ตูนนะครับผม นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ก็ขาดนะครับ โดนสกอตเทปไปโดนนะครับ เราก็ไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับ คันนี้เป็น Hotwheels Electro Seal หวานยากนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอนึกนะครับหวานว่าอะไร ซิลซิลฮอตเต้นะครับ น่าจะแบบนี้นะครับ คะแนนสามเต็มห้านะครับท่านผู้ชม นี่ก็เขียนว่า H H W Green Speed นะครับ อันนี้ทรงรถเป็นรถแข่งนะครับท่านผู้ชม รถแบบแข่งแรงๆในสนามนะครับ เป็นเบอร์ห้านะครับตรงนี้ นี่ก็ด้านหลังนะครับ เราก็ไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับ คันนี้ก็เป็น Hotwheels Sanctor นะครับ มันก็เป็นรถตุ๊กแกนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่แล้วนะครับ เป็นรถไดโนเสาร์นะครับท่านผู้ชม ของผมมีสีเขียวนะครับ เป็นงานมือสองอยู่นะครับ มันมีหลายสีนะครับรุ่นนี้ คะแนนก็สองเต็มห้านะครับ ฝั่งนี้ก็เขียนว่า Dino Rider นะครับ รถไดโนเสาร์นะครับ นี่ก็เป็นรถการ์ตูนนะครับ แนวการ์ตูน ด้านหลังนะครับ เราก็ไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับ คันนี้ก็เป็นรถเกี่ยวกับโอลิมปิกโตเกียว สองพันยี่สิบ นะครับ เหมือนคันสีชมพูนะครับ แต่นี้มาในแนวบาสเกตบอลนะครับท่านผู้ชม มีชื่อว่า Hotwheels Sky Dome นะครับ ทรงรถก็เป็นรถสปอร์ตนะครับท่านผู้ชม ถือว่าเท่นะครับรถมัน นี่เขียนว่า โอลิมปิกเกมโตเกียว สองพันยี่สิบ นะครับ คะแนน เจ็ดเต็มสิบ นะครับ ถือว่าคะแนนสูงนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราก็ไปดูคันต่อไปกันเลยนะครับ คันนี้ก็เป็น Hotwheels Hyper Rocker นะครับท่านผู้ชม เป็นรถเหมือน Bigfoot นะครับ เป็นรถเหมือนแนววิบากนะครับท่านผู้ชม คะแนนก็หกเต็มสิบนะครับ คะแนนก็ใช้ได้นะครับ นี่เขียนว่า X Xperia Motor นะครับ มอเตอร์ขั้นเทพนะครับ นี่ด้านหลังนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปดูคันสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะครับ คันสุดท้ายของคลิปนี้ก็เป็น Hotwheels Diaper Dagger นะครับ เป็นรถแต่งแว้นนะครับ เป็นรถแดกนะครับ ที่ทรงมันแปลกๆ เอาไว้ซิ่งนะครับ เนี่ยเขียนว่า เอช ดับเบิลยู Right On นะครับ คะแนนก็สี่เต็มห้านะครับผม ถือว่าคะแนนเกือบเต็มนะครับ นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็ได้รีวิวโมเดลรถเหล็ก Hotwheels นะครับท่านผู้ชม แบบไม่แกะนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นรถแนวการ์ตูนที่ว่ามันไม่มีในชีวิตจริงเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีนะในชีวิตจริง มีเจ็ดคันนะครับ แต่ละคันก็สั่งใน Shopee เอานะครับ ราคาถูกนะครับ คันละ สามสิบสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ทราบนะครับว่าราคาขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ